สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องไปอัปเดตเบื้องของครัวนะครับ ที่ว่าผมเฮ็ดใหม่หลังจากที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ยกมุงหลังคานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาซีแพคนะครับมาเทพื้นเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบื้อง โครงสร้างแล้วก็ความก้าวหน้านะครับ ที่ว่าผมเฮ็ดห้องครัวทรงเพิ่งมาแงนนะครับ เพื่อให้มันถาวรสามารถหลบ แดดหลบฝนแล้วก็มีหม่องเก็บของได้ เดี๋ยวสิไปอัปเดตเบื้องนำกันนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบใด นี่ครับยามมื้อเช้าแบบนี้ พอมาพอดีนะครับ เราก็จะเอาอาหารมาให้หมาเอาน้ำแข็งไว้กิน ขี่จักรยานมาตาขาวเบิ่นๆเลย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ อากาศมันร้อนนะครับ แดดร้อนมากๆผมก็พยายามนะครับ ปรับภูมิทัศน์นะครับให้มีสีเขียวมากขึ้นก็ได้นำ แปลง นี่ครับนำไม้ไผ่เศษไม้ไผ่เก่านะครับ มาเฮ็ดเป็นแปลงดอกไม้นะครับ ปลูกดอกไม้ตอนนี้ก็ดอกไม้ผมก็เริ่มบานแล้ว มีสีเขียวมีสีสัน สวยงามเลยในช่วงหน้าแล้ง แม่เราก็มาสวนแล้วนะครับ ตอนนี้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งของครัวกัน ที่ว่าผมเทซีแพคเมื่อวานนี่ครับผมได้เอา ซีแพคมาเทนะครับ เป็นเทพื้นก่อน ค่อยสิก่อขึ้นนะครับ ซึ่งห้องครัวของผมเนี่ยครับ ใส่วัสดุก็คือเป็นเสาไม้เก่าไม้เนื้อแข็งนะครับ ที่ว่าผมซื้อมาไว้แต่โดดแล้ว แล้วก็มุงหลังคาสังกะสี เป็นห้องขนาด สาม สามคูณ สามคูณสามเมตรนะครับ มีอยู่สองห้องแล้วก็ต่อเทิบ ออกไปด้านข้างเพื่อที่จะเอาไว้ตั้งเตาไฟหรือว่า ตรงพื้นที่ ที่ว่าเฮ็ดอาหารนะครับ ประกอบอาหาร ซึ่งงบมุงหลังคานะครับ ผมใส่ไปทั้งหมดนะครับหมื่นหนึ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นเสากับสังกะสี หมื่นหนึ่งแล้ว แล้วก็มีนี่ครับงบซีแพคตัวนี้ ที่ว่ามาลงนะครับสองคิวนะครับนี่ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมใส่ทั้งหมดสองคิวพอดีเลยครับบ่หนาบ่บาง เป็นขายอยู่แถวบ้านกับคิวละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใส่งบซีแพคนะครับ สามพันสามร้อย ที่ว่าเป็นงบซีแพคตอนนี้ก็เป็น หมื่นสามพัน แล้วนะครับ ที่ว่ายกมุงหลังคาแล้วก็เทพื้น ใส่งบ หมื่นสามพัน แล้วยังเหลืออิฐบล็อก ก่อฉาบ แล้วก็ตะไคร่นะครับ ที่ว่าฉีเอามาใส่เป็นของเก็บของ เดี๋ยวก็รอติดตามเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะออกมารูปแบบใดเพื่อ พี่น้องคนใดที่ว่าอยากเอาไปปรับใส่นะครับ ไปเฮ็ดห้องครัวสไตล์แบบนี้นะครับ คอยรอติดตามกันเบิ่งนะครับ ว่าพอมันเสร็จแล้ว มันสิออกมาในรูปแบบใดเป็นตะยูบ่นะครับ สามารถหลบ ฝนได้จริงบ่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกช่วงเดือนถัดไปก็จะเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็สิ รอเบิ่งว่ามันสิรั่วสิซึมจังใดแน่นะครับก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันเรื่อยๆ เนี่ยพอพอเทแล้วมันกว้างพี่น้องครับ มันกว้างเลยนะครับ ขนาดแค่นี้นะครับนี่ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ผมก็สิด้านอ่าโซนนี้จะเป็นมองอ่าต้อนรับแขก นะครับก็สิแอมเฉพาะห้องนี้นะครับเก็บของใส่ประตู นะครับใช้ห้องใหญ่นี่นะครับสามเมตรสามคูณสามนะครับก็สิ ก็บล็อกใส่ตะข่ายแล้วก็ใส่ อ่าประตูตรงนี้ส่วนเปก็สิเอามาแขวนตรงนี้นะครับนี่ฝั่งนี้เพื่อให้พ่อเรามานอนเล่นพักผ่อน นี่ครับก็สิ อันนี้ต้นพะยุงนะครับเก็บไว้ บ่เอาออกนะครับเก็บไว้ ให้เขาอยู่ร่วมกันนะครับ กำลังงามเลย ต้นพะยุงปลูกไว้ปีกว่าๆในส่วนของบริเวณนี้นะครับผมก็เสียไว้แบบตั้งเตา นะครับตั้งเตาตั้ง ซิ่งนะครับ เอาไว้ทำประกอบอาหารตรงนี้ คือมันจะเป็นเตาถ่านนะครับเอากับประกอบข้างนอก ส่วนบริเวณด้านหน้านี่ก็สิ เอาโต๊ะเอาอย่างมาไว้ให้นั่งผู้ใดที่ว่าแวะเขามาเยี่ยมชมสวนก็สิมานั่งคุยกันตรงนี้นะครับรับแขกเอากระถางดอกไม้มาปลูก ปรับภูมิทัศน์ปรับ ให้มันสวยงามนะครับ นี่ ตะกี้นะครับผมเอากระท่อมหลังนี้นะครับเฮ็ดเป็นห้องครัวนะครับ ก็คุ้มค่านะครับใส่มาสองปีละสำหรับกระท่อมหลังนี้ก็สิเอาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนครับจนกว่าเขาจะพังนะครับ ให้เขา บังแดดซ้อยกัน มันก็จะได้รู้สึกเย็นนะครับ ยามมื้อเช้าแบบนี้นะครับเย็นนะครับเย็นสบายเลยนะครับมันโล่งนะครับตรงนี้พอมุงแล้วมันกว้าง อ่ะตอนนี้ผมก็ใส่งบไปแล้วหมื่น สามพันนะครับหนึ่งหมื่นสามพันกว่าแล้วสำหรับ ยกมุงหลังคาเทพื้น สำหรับห้องครัวทรงนี้ เป็นทรงเพิ่งมาแงนนะครับง่ายๆนะครับเฮ็ดง่ายๆเลย ตั้งใดเดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของโซนนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับโซน กระท่อมไม้ไผ่ของผมที่ว่าเฮ็ดเองนะครับ ผมก็พยายามเฮ็ดเองทุกอย่างนะครับอันใดเฮ็ดได้นะครับมีพี่เขยนะครับที่ว่าช่วย อ่าเฮ็ดซอยนะครับเพิ่นก็สิเป็นช่างนะครับออกแบบให้ ผมก็คอยเป็นหาเงินเก็บทุนนะครับแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆผมก็ซื้อมาแล้วก็ซอยกันเฮ็ด กระท่อมไม้ไผ่ก็สองปีพี่น้องครับยังหลบแดดหลบฝนได้ดีอยู่แต่ว่าก็เริ่มมีหลังคาที่มันรั่ว แล้วก็มีไผ่หญ้าที่ว่ามันเสื่อมสภาพ ช่วงพายุมาเนี่ยครับมันก็สิปลิวเนี่ยเมื่อคืนก็ลมแรงนะครับปลิวอีกแล้วนะครับ นี่แหละครับมันก็สิอายุการใช้งานก็ตามสภาพนะครับผมก็พยายามที่จะเก็บทุนนะครับ ให้มันมีโครงสร้างที่แข็งแรงมากขึ้นก็สิได้ปรับปรุงกันต่อไปเรื่อยๆนี่ครับโซนนี้มาเบิ่งเล้าเป็ดผม ย่างมากก็สิเป็น อ่า ซุ้มไม้เลื่อยนะครับเสาวรสตอนนี้กำลังเลื่อยขึ้นข้างแล้ว สำหรับซุ้มไม้เลื่อยของผม เป็ดก็ออกมาเล่นข้างนอก ไข่หลายแล้วนะครับ เป็ดผม อันนี้ก็เฮ็ดเองนะครับ เราเป็ดทรงโล่งๆนะครับ <laughs> ทรงโล่งๆนะครับอันใดเฮ็ดได้ผมก็เฮ็ดเอง เป็ดกำลังหมอบไข่พี่น้องครับ อ่ะมื้อนี้พาพี่น้องย่างมาชมบรรยากาศช่วงเช้ากัน นอกจากที่ได้เบิ่งโครงสร้างของ อ่าห้องครัวแล้วนะครับก็พาพี่น้องย่างมาชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆกัน อันนี้ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งโครงสร้างของห้องครัวนะครับมาอัปเดตห้องครัวที่ว่าผมเริ่มปรับปรุงนะครับเพื่อที่จะเฮ็ดให้มันถาวรสามารถเก็บของได้ ซึ่งผมนะครับก็ค่อยเก็บทุนขึ้นมานะครับเฮ็ดทีละอย่างละอย่างเพราะว่าผมก็บ่ได้คนที่มีทุนหนานะครับเพราะว่างานของผมเนี่ยบ่มีงานประจำทำอาชีพอิสระ ซึ่งเราก็ต้องทำตามงบประมาณที่เรามีนะครับอย่า บ่ต้องไปกู้ไปยืมมาเฮ็ดนะครับมันสิเมื่อยนะครับมันสิบ่มีความสุขกับการทำสวนอันใดเฮาทอนเก็บไว้เก็บไว้ซื้อเฮ็ดละอย่างนะครับคือจังของครัวเนี่ยผมก็คอยทอนเก็บซื้อไม้ไว้นะครับปีที่แล้วเก็บซื้อไม้ไว้ ปีนี้มาซื้อสังกะสีนะครับแล้วก็ เก็บเงินซื้อปูนซื้อหยังสิครับก็คอยเฮ็ดขึ้นมาทีละอย่าง ผ่านมาสองปีนะครับยัง บ่มีบ้านนะครับยังบ่มีบ้านในบ้านสวนนี่ก็คอยเฮ็ดขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เราติดตามกันเรื่อยๆนะครับสำหรับบ้านสวนของผมนะครับ ว่ามันสิพัฒนาไปได้ไกลส่ำใดนะครับตอนนี้ผมเฮ็ดมาสองปีแล้วนะครับก็คอยในสวนก็เริ่มมีสีเขียวมีโรงเรือนต่างๆนะครับว่าจะเป็นคอกไก่ตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ดห้องครัวแล้วจึงได้รอติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเรื่อยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ